สวัสดีน้องชายด้วยก็ด้วยนะครับนี่ก็ผมนะครับ Tei CH คนหล่อหล่อเท่เหมือนเดิมกดไลค์กันหรือยังใครยังไม่กดไลค์งอนนะครับเออแค่นั้นแหละไม่มีอะไรอย่าลืมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจนะฮะคือวันนี้ที่ผมทำคลิปวิธีการหากุญแจ Crystal Key เนี่ยเพราะว่ามีคนถามมาแบบคือแม่งเยอะมากทุกคนแบบเยอะจริงๆดังนั้นผมจะทำคลิปนี้ในคลิปเดียวแล้วจบนะฮะเท่าที่ผมรู้นะครับหรือว่าถ้าใครมีอะไรที่แบบว่าผมไม่รู้ว่าหายังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยเป็นสี่วิธีนะครับที่พี่พอจะรู้นะว่าแบบเออมันหากุญแจยังไงบ้างนะครับโอเคงั้นก็ไปดูกันเลยดีกว่า let's go น้องชายร้าน Nemo Shop บริการขายเพชรและสูตร enchant ยังไม่พอมีบริการขายสัตว์ยักษ์ในราคาที่เข้าถึงง่ายใครสนใจไปจัดกันได้เลยนะครับน้องชายมาโฆษณานิดนึงนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาวิธีแรกนะครับที่ผมคิดได้เนี่ยคือเอาง่ายๆเลยนะครับผมก็คือน้องต้องไปที่ merchant นะครับร้าน merchant เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดสองที่นะครับก็จะมี Oasis ก็คือด่านที่สิบเก้านะครับอ่ะว่าไปอ่ะมันจะมี merchant สอง merchant เนาะ enchant กับธรรมดานะครับเนี่ยก็ซื้อไปครับมันจะมีกุญแจ drop มาเป็นจังหวะจังหวะนะครับนี่อันนี้คือไม่มีกุญแจนะวิธีแรกนะครับมันจะมีทั้งหมดสองที่นี่สามสิบเก้าด้วยครับไปจริงๆมันจะมีอีกที่หนึ่งนะครับแต่ว่าอีกที่หนึ่งเนี่ยมันจะสุ่มเกิดนะครับเกิดแค่สิบนาทีนะทุกคนมันเป็นแบบ merchant แบบร้านค้าลับอะไรทำนองเนี้ยอ่ะเนี่ยผมยังไม่เต็มเลยนะแต่ว่าใกล้เต็มละขั้นห้าโอเคอีกสักสามรอบสี่รอบน่าจะปลดล็อกเวลห้าแล้วนะครับโอเคอันนี้เป็นวิธีแรกนะฮะที่ผมพอจะคิดได้และวิธีที่สองนะครับคือได้จากพวก mini chest นะครับหรือว่ากล่องนะครับกล่องเล็กที่ไม่ได้สุ่มตามเกิดด่านต่างๆนะครับเดี๋ยวผมหากล่องให้นะทุกคนผมว่าถ้าเราใช้ไอ้สมุดของไอ้ chest mimic เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะช่วยในการหากุญแจหรือเปล่าแต่ผมว่ามันไม่น่าเกี่ยวมันน่าจะแค่ได้แค่เงินนะฮะผมจะลองหากล่องให้ดูสักกล่องหนึ่งนะครับว่ากล่องที่พี่หมายถึงมันเป็นยังไงนะมันจะสุ่มตามแบบเกิดด่านต่างๆนะครับคือมันได้ยากมากต้องสุ่มอีกว่ากล่องเนี่ยจะเกิดตรงด่านไหนนะครับแล้วก็ต้องสุ่มอีกว่าในกล่องนั้นน่ะเราจะได้กุญแจแบบหัวกุญแจหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ซื้อไว้ก่อนนะเพราะว่าเราต้องได้ใช้แน่นอนอ่ะได้ใช้แน่ๆแหละพวกต้นไม้พวกนี้ผมค่อยไปปลูกแล้วกันเฮ้ยทุกคนผมเพิ่งรู้ว่าไอ้ chest mimic เนี่ยมันช่วยในการแบบเกิดกล่องและกล่องนั้นก็จะสามารถสุ่มของด้วยนะทุกคนเดี๋ยวผมลองหากล่องดูเฮ้ยของดีว่ะผมเพิ่งรู้ผมผมนึกว่ามันจะได้แค่เงินอย่างเดียวแบบเงินพวกเงินพวกเพชรอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวเรากล่องมันเกิดนะครับแต่เอาจริงๆอ่ะทุกคนไม่ต้องใช้เขาเรียกว่าสมุดไอ้ chest mimic ก็ได้นะเพราะเพราะว่ามันแพงนะครับทุกคนสามารถแบบว่าหากล่องแบบมันจะเกิดตามสุ่มๆตรงเนี้ยเออลองก็ลองหาดูครับนี่เกิดแล้วอันนี้เป็น chest mimic นะมันจะมีชื่อเราเห็นปะเนี่ยในสุ่มของ drop เอ้ยของดีเลยว่ะทุกคนอันนี้ร้าน Nemo Shop ก็มีขายนะครับสมุดเล่มนี้ลองไปซื้อกันได้นะทุกคนราคาน่าจะถูกมากนะฮะโอเคมันไม่เชิงถูกหรอกคือน่าจะสมราคาแหละนะครับผม อ่ะวิธีที่สองคือสุ่มหาจากพวกมินิกล่องนะครับแต่นี่คือไม่เหมือนแบบเราเสกกล่องเห็นป่ะดูดิ ก็จะมีของ drop อันนี้คือของไม่ drop นะครับ ก็กล่องจริงๆมันก็จะสุ่มแบบตามด่านต่างๆทุกคนวิธีที่สองโอเควิธีที่สามนะครับเราไปหาซื้อใน เพจพาซ่านะครับโดยใช้เพชรนะครับแต่ผมจะบอกว่าราคาประมาณไหนถูกและประมาณไหนแพงนะครับ คือที่ผมรับเนี่ยดอกละสามหมื่นนะฮะแล้วก็หัวหัวคืออะไรครับหัวมันจะเป็นอีกอันหนึ่งครับทุกคน มันไม่ใช่นะอันนี้มันเป็นหางนะสำหรับพี่อันนี้คือหางหัวจะเป็นตรงนี้เห็นไหมวงกลมหัวผมจะรับสองหมื่นหางพี่รับแค่หมื่นเพชรนะครับก็ถ้าเป็นราคาตลาดมันจะแพงกว่าที่พี่รับนิดนึงนะไม่เยอะมากหรอกนะฮะเพราะว่าพี่รับพี่ก็ต้องเอากำไรด้วยนะครับเกมมาเดี๋ยวพาทุกคนไปดูว่าราคาที่แท้จริงของกุญแจมันเท่าไหร่จริงๆก็ประมาณ สามสี่ หมื่นเพชรนะครับทุกคนถ้าหมื่นผมว่าแพงไปมันจะมีทั้งเซิร์ฟ normal และ pro นะฮะแต่ว่าผมจะไป normal เพราะ normal น่าจะเจอเยอะกว่านะครับเซิร์ฟ pro มีแต่คนขายแบบสัตว์เลี้ยงเยอะฮิวพวกเนี้ยเยอะมากเดี๋ยวคลิปหน้าผมว่าจะทำเป็นแบบว่าดูว่าของชิ้นนี้ราคากี่เพชรในราคาปัจจุบันก็ได้คลิปนี้ถึงหนึ่งร้อยไลค์ไวๆนะครับก็เดี๋ยวจะทำคลิปเขาเรียกว่าสอนเช็คราคาของต่างๆนะในราคาปัจจุบันว่ามันเท่าไหร่จริงๆก็มีหลายแบบแหละแต่ว่าเอาเท่าที่พี่คิดอ่ะมันมีราคาประมาณนี้โอเคไหมมันจะมีขึ้นมีลงตลอดเวลาเพราะว่าอย่างที่บอกครับมันเป็นเกมแบบไม่ได้คงที่อยู่แล้วเนาะบางทีเพชรหาง่ายมันก็ราคาแพงขึ้นบางทีเพชรหายากของหายาก มันก็เพชรก็มันก็ balance กันเพราะว่าเพชรหายากมันจะมันก็แพงไม่ได้อยู่ดีเพราะเพชรมันก็หายากเหมือนกันเพราะว่าค่าเงินของเกมนี้มันก็คือเพชรนะครับตามนั้นนะเข้าใจตรงกันแล้วอ่ะกุญแจอันนี้นี่พี่จะบอกให้ถ้าเอาแบบอย่างมากเลยนะผมว่าแบบเนี้ยมันแพงไปนะครับประมาณ หมื่นสองพัน ใช่ไหมผมว่าประมาณแบบเอ้ยได้อยู่นะ หมื่นสองพัน แต่เอาจริงๆเนี่ยไม่ควรเกิน หมื่นห้าพัน นะครับไอ้ตรงปลายเนี่ยแต่ถ้าส่วนหัวเนี่ยผมว่าไม่ควรเกิน สองหมื่นห้าพัน นะรวมกันกลายเป็น สี่หมื่น อันนี้พี่บอกเพิ่มไปจากที่พี่รับอีกหมื่นเพชรนะฮะประมาณ สี่หมื่น เพชรอ่ะอันนี้ปลายเท่าไหร่ หมื่นสามพัน เนี่ยผมว่าไม่เกิน หมื่นห้าพัน เนี่ยกำลังดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองหาหัวให้ดูทุกคน หัวจะหายากนะจำผมไว้เสมอนะครับหัวจะแพงกว่าหางนะครับเพราะว่าหัวมันหายากนะฮะกุญแจเนี่ยตอนนี้ไม่มีครับวิธีการที่เราจะแบบย้ายไปเซิร์ฟอื่นโดยที่ไม่มาเซิร์ฟเดิมนะครับมันปรับใหม่เป็นเขาเรียกว่า teleport เห็นไหม Change Trading Plaza เราไม่จำเป็นจะต้องบล็อกคนแล้วนะครับก็กด normal แค่นี้แต่ถ้าเรากลับมาเจอเซิร์ฟเพื่อนเราไม่จำเป็นต้องบล็อกเพื่อนนะฮะเราบล็อกคนในเซิร์ฟใครก็ได้แล้วเข้าไปปลดล็อกเขาก็ได้ครับเพราะว่าถ้าเราบล็อกเพื่อนเนี่ยเราต้องมาแบบ add เพื่อนใหม่อีกนะมันน่าจะยุ่งยาก อ่ะเจอกุญแจแล้วอันนี้เรากลับมาเซิร์ฟเดิมใช่ไหมอ่ะหมื่นสามเรากลับมาเซิร์ฟเดิมนะเพราะมีมีมีเพื่อนอยู่นะครับแต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องลบเพื่อนแค่บล็อกคนใดคนหนึ่งก็ได้ครับอ่ะบล็อกคนนี้ก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไป unlock นะครับอ่ะแล้วก็กด change plaza เหมือนเดิมแค่นี้แล้วก็เหมือนเป็นการย้ายเซิร์ฟแบบง่ายๆฮะไม่ต้องแบบออกเข้าออกเข้าออกแล้วนี่ย้ายมาเซิร์ฟใหม่แล้วนะฮะเซิร์ฟนี้มีกุญแจขายไหม เฮ้ย fortune ราคาเท่าไหร่เก้าแสนห้าแล้ว fortune นี่เริ่มราคาตกแล้วนะฮะเพราะว่ามัน nerf นะครับผม nerf ให้เพชรมันหายากขึ้นไม่ใช่ว่าหายากขึ้นสิเขาเรียกว่า nerf เปอร์เซ็นต์ตอนแรกมันได้เพชร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะตอนนี้เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเท่ากับสมุดเพชรธรรมดาและสมุดเพชรก็จะราคาแพงขึ้นนะฮะทุกคนโอเคเซิร์ฟนี้มีเพื่อนนะมีเพื่อนนะแล้วก็บล็อกสักคนหนึ่งก็ได้ กด change plaza ต่อแค่นี้ครับผมอ่ะมาซื้อใหม่กันแล้ว นี่ครับเขาขายหากุญแจประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับก็ผมมองว่ายังแพงอยู่นะเมื่อกี้ หมื่นสองพัน โอเคละถ้าเจอหมื่นหนึ่งก็รีบซื้อได้เลยฮะแต่ผมว่าไม่เกิน หมื่นห้าพัน กำลังดีนี่เต็มดอกอันนี้ ดอกละ สามหมื่นห้าพัน ซื้อเลยนะครับเพราะว่ามันถูกนะครับผมซื้อเลย ผมรับดอกละสามหมื่นถ้าเจอในตลาดแบบเนี้ยสามหมื่นห้าคือถูกมากคือเอาง่ายๆทุกคนราคาที่พี่รับอะเป็นราคาถูกกว่าตลาดหมดเลยนะฮะ <laughs> เอาจริงๆเพราะผมต้องเอากำไรด้วยนะถ้าผมรับราคาตามตลาดผมจะเอาไว้ปล่อยยากเนี่ยดอกละสามหมื่นห้าก็ซื้อได้เลยครับคิดมากซื้อได้เลย แบบนี้ส่วน ที เอ็น ที เนี่ยผมว่าไม่ควรเกิน หมื่นห้าพัน นะครับ สองหมื่น นี่คือแพง หมื่นห้าพัน ตอนนี้ผมว่าโอเค หมื่นนึงถือว่าถูกนะครับณปัจจุบันตอนนี้นะทุกคนวันนี้ที่พี่ลงคลิปอัดคลิปอยู่นะครับโอเคต่อไปเป็นวิธีต่อไปนะครับก็คือวิธีที่สามนะครับเฮ้ยมันไม่ใช่วิธีที่สามนี่หว่ามันคือวิธีที่สี่เพราะว่าวิธีแรกเนี่ยคือไปตีหากล่องมินิหรือว่ามินิกล่องอะไรแหละเออวิธีมันจะ drop กุญแจให้ส่วนวิธีที่สองคือหาจากร้านค้า merchant นะครับวิธีที่สามคือหาซื้อตามเทรดพลาซ่าแบบนี้นะทุกคนและวิธีสุดท้ายก็คือไปซื้อร้านใน Nemo Shop นะครับเพราะว่าไม่ต้องทำไปเลยเตรียมเงินไปซื้อไม่ต้องฟาร์มไม่ต้องหาได้กุญแจเลยนะครับผมมีขายดอกอยู่นะดอกละสิบห้าบาทนะทุกคนก็สิบดอกละสี่สิบเก้าบาทน่าจะใช่นะก็ใครสนใจก็ลองไปซื้อในร้าน Nemo Shop กันได้โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถ้าถึงหนึ่งร้อยไลค์ไวๆพี่จะกลับมาทำคลิปสอนเช็คราคานะครับว่าราคาของชิ้นนี้ในปัจจุบันราคาประมาณเท่าไหร่นะครับจะมีในเรื่องของ Discord ในเว็บและในเทปบาซ่าผมจะเอาราคาสามแหล่งเนี้ยมาอ้างอิงนะครับว่าเออของชิ้นนี้ราคาประมาณกี่เพชรแล้วในปัจจุบันและผมควรรับเท่าไหร่แล้วจะทำกำไรเท่าไหร่นะครับและใครอยากให้พี่ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกม Pet Simulator 99 สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับแล้วเจอคลิปหน้า See you ทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆไปเลยครับน้องชายพี่